แต่แต่ชุดเก่าๆพี่พี่สามารถใส่ได้ก็เห็นไหมชุดเนี้ยพี่ซื้อมาจนแมงสาบมันเยี่ยวใส่แล้วเหม็นแล้ว จริงๆแล้วพี่วันหนึ่งพี่ใส่ได้นี่พี่มี
โอ้ยชอบจังเลย
พี่ happy นะพี่ happy
หนูเห็นภาพเลยแมลงสาบเยี่ยว
อ่ะ โอ
นะ
ใส่ชุดเนี่
้
พี่ happy มาก
ยหนูเห็นภาพเลย
ใช
พี่สุทาน่นานหรือยังอะคะ
อืม
ประมาณสองเดือน
อ
โอ้ยสอืงเดือนก็เห็นผลขนาดนี้เลย
ม
อ่ะ
เนาะ
จริงค่ะ
นี่นี่อันนี้ถามแบบความรู้สึกส่วนตัวของพี่สุนะว่าพี่พี่สุกินไปแล้วเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอะเมื่อไหร่พี่
เออ
พี่ประมาณสอง week
หรอ
สอง week พี่แบบ
อะไร
พี่แบบไม่ชั่งน้ำหนักเลยปกติพี่จะซีเรียสมาก
เออ
แล้วชั่งน้ำหนักตัวเองแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่อันนี้เหมือนแบบเฮ้ยลุ้นอะมี
อือฮึ
ลุ้น
การลุ้น
มันหลวมลงไหมกางเกงเวลาเราใส่เราต้องรู้สิพี่
รวมมาก
นี
แล้วชุดบางชุดที่แบบว่าเราซื้อมาแล้วตอนที่แบบว่าก่อนที่จะคบกับวอเตอร์ตอนนั้นเราผอมอย่างเงี้ย
่ เออ ค่ะ
เราอยากใส่เราอยากใส่ให้สามีเราดูอะไรเงี้ย
อ่
ค่ะ
เฮ้ยมันเริ่มรูดซิปได้ระดับ
า
เ
อ่
หนึ่ง อ่ามัน
ออ
า
รูดได้แต่แบบเออยังอึดอัดนิดนึงอะไรรู้สึกมีความหวัง
พี่สุแล้วเวลาบอกว่ากินไปแล้วเนี่ยทานข้าวอะไรได้ปกติไหมคะ
อืม
ปกติเลยค่ะไม่มีมันไม่มีอาการแบบไม่ใช่แบบเฮ้ย
เออ
บีบหัวใจหรือว่านู่นนี่
อ่ะ
ค่ะ
นั่นหรือแบบ
ไม่เหวี่ยงไม่ไม่วีนไม่อะไร
ไม่เหวี่ยงไม่
ใช่
เลย
วีนไม่ไม่มี
เพราะว่าถ้าเป็นยาลดน้ำหนักอะมันจะ
อ่า
มันจะ
มีผล
ใช่
มี
ใช่
เพราะถ้าเป็นยาลดน้ำหนักพี่ก็ไม่กินนะเพราะพี่อายุมากแล้วพี่พี่
ค่ะ พี่สุเขากลัว
พี่ไม่เอาเลย
นี่ไงหนูกำลังสนใจเลยเนี่ย
นี่
นี่เวลานี่ถ้ากินตอนก่อนออกกำลังกายนะมันจะช่วยเผาผลาญและช่วย
ค่ะ แม่
โอ้ย
burn
กาว
มุ้ยไม่กล้าต้องกินแล้วอย่างเงี้ย
ดีมาก
แล้วตัวนี้เขามีสารสกัดเยอะมาก
ช่วยเผาผลาญและช่วย burn
มีอะไรบ้าง
นะแม่เป็นสิบสิบมีอีตัวเนี้ยที่เลิศมากก็คือถั่วขาวแล้วก็เม็ดกาแฟ
เม็ดกาแฟเขียว
อืม
เขียวซึ่งได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยนะว่ามี
ค่ะ
เออ
งานวิจัยรองรับในเรื่องของการเผาผลาญและเร่งการดูดซึม